มาส่งอันหัวอาหารมันมักเย็ดพี่น้องอยู่ทางอันฟาร์มงัว ของห่างหลอด เมื่อคืนนี่โทรไปสั่งสี่ทุ่ม ส่งด่วนว่าสันเพิ่นว่า จัดไปให้เพิ่นเต็มรถตัว เพิ่นย่านงัวเพิ่นบ่ได้กิน งัวเพิ่นหลายนี่พี่น้อง แต่ว่าคอกพิเศษเพิ่นเอาเขาแล้วเด้เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง คอกกันติดหินกาบเพิ่นน่ะ เพิ่นเอางัวเขาแล้วงัวรุ่นใดได้นอนคอกพิเศษเดี๋ยวตามไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลงมันชุดเดียวก่อน เพราะว่าลงสองหม่องข้างในพุ่นก็มี อันสำหรับชุดนี้เพิ่นเอามาเลี้ยงตัวนี่เห็นบ่ เพิ่นเอามาเลี้ยงงัวซุ่มนี่ นอนถ่ากินอยู่นี่ งัวเพิ่นสิรอส่งไปทางเพชรบุรีเพิ่นละ แล้วสุดในยังเป็นงัวขุนยังคอยตามให้เบิ่งนำกัน เดี๋ยวลงมันก็เลยพี่น้องเด้อ ฟาร์มงัวห่างรอดพี่น้อง เพิ่นเอางัวเข้ามาแล้ว เบิ่งโลดคอกงัวเพิ่น หินกาบคุณติดห้างงัวพื้นปูซิปูด้วย อัน กระเบื้อง ข้างในผ้าสักหลาดปูให้งัวนอน นี่พี่น้องเพิ่นเอาขุนแล้วขุนสองตัวของเราตัว เบิ่งห้างมาตรฐาน กินอาหาร ช่วงปรับสภาพไม่กินอาหาร มีมันมักเย็ดมีอัน เพิ่นสิใส่อาหารนั่น เพราะแม่น ก็เป็นมันมักเย็ดแหละพี่น้อง เป็นหัวอาหารอันนี้ อาหารหมู อาหารหมูพี่น้อง เป็นอาหารหมูหมูเล็ก เพิ่นจะเอามาปรับสภาพก่อนเข้าเข้าขุน นี่
ได้กล่องสีเหลืองๆบ่
ขุนเทียละสองโตต่อคอกพี่น้องคอกหนึ่งสิมีสองโต คอกหนึ่งแบ่งครึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นพิเศษเนี่ย ตามที่ผมไปสอบถามมาหลายคนเนาะ ลางคนว่าคือเฮ็ดคักแท้ ฟาร์มงัวหยังเฮ็ดคักคักแท้เพิ่นว่า มันเป็นจังซี่ตัวพี่น้องตามผมไปถามแถวอันนั้นเขาเจ้าพอเขาเจ้ารู้ๆมาแต่ว่าเรื่องจริงบ่จริงบ่ฮู้แต่ว่าเขาเจ้าเอาสู่ฟังว่าทั้ง ทั้งเพชรบุรีนี่เขาเจ้านี่รวยนำอัน รวยนำอันขุนงัวขุนควายเออมันเป็นขุนงัวขุนงัวทรงนอกขุนงัวในประเทศ คันเขาเจ้ามีเงินมีทองแล้วเขาเจ้าสิเฮ็ดคอกแบบนี้ไหมทราบผมว่า ทราบผมได้ยินมาเขาเจ้าเว้าจังซั่น เฮ็ดคอกอย่างดีต้องมีแต่ละฟาร์มต้องมีคอกแบบนี้แบบว่าให้มันห้องก็ห้อง วี ไอ พี ให้มันบ้านเฮาก็ได้อันนี้เขาเจ้าถือธรรมเนียมเขาเจ้า อันนี้ก็เป็นจักจริงบ่จริงแต่ว่าผมได้ยินเขาเจ้าเว้ามาผมก็เว้าต่อพี่น้องให้มัน แท้จริงส่ำใดก็หันเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องทุกคนแต่ว่า <laughs> เฮาบ่เป็นคนเพชรบุรีแต่เฮาก็บ่ฮู้แต่ว่าได้ยินเขาเจ้าเว้าเขาเจ้าว่าจังซั่นธรรมเนียมเขาเจ้าอยากเฮ็ดจังซี่ เพราะว่าร่ำรวยนำอันนี้ความหมายมันน่ะเฮ็ดให้เพิ่นได้อยู่ดีแล้วก็เฮ็ดประดับ ประดับฟาร์มต้องมีคอกใดคอกนึงเฮาเฮ็ดต้องเฮ็ดไว้พิเศษ อันนี้เป็นคอกพิเศษ นี่ห้างน้ำฟังนี่เห็นบ่พี่น้อง แบบเพชรแบบอย่างหรู แต่ว่าในฟาร์มแต่ละฟาร์มเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่ไว้จังซี่เลยคันผู้พันผู้อัน ผู้เขาเจ้ารวยแห้งเขาเจ้าสิห้วยบ่ว่าตั้งแต่อันนั้นแล้วหินกาบแล้วติดฮอดอันเอียงแล้วของราคาแพงๆพุ่นแล้ว นี่แหละตามผมได้ยินมา แต่ว่าผมก็บ่แม่นคนเพชรเด้อแต่ว่าผมได้ยินเขาเจ้าเว้าก็เลยเว้าสู่กันฟัง เป็นหยังเพิ่นคือเฮ็ดคักคือเฮ็ดงามแท้คอกงัวเพิ่นเฮ็ดไปเพื่อหยังสินะ นี่เฮ็ดไปเพื่อหยังว่าซั่นอันเปก็มีเด้พี่น้องผมเลยผมไปได้ศึกษามาเขาว่าต้องมีเปพร้อมนี่อันนี้ก็ถ้าก็ถูกสูตรอยู่ นี่เพิ่นก็เฮ็ดเปแขวนไว้ข้างๆ เพื่อว่าสิมาเอาอาหารให้กิน แล้วเฮาก็มานอน นอนส้ม นอนส้มมัน งัวนี่แหม กินหญ้ามีความสุขอยู่กับการทำฟาร์มความหมายของเพิ่นนั่นบ่มีหยังหลายดอกลางคนว่าเฮ็ดไว้เพื่อหยัง มันบ่ลื่นบ่เฮ็ดหยังคือบ่ไปเฮ็ดอย่างอื่นน่ะ ธรรมเนียมเขาเจ้าเป็นจังซั่นตามที่ผมไปศึกษามาก็เลยมาเล่าสู่ฟัง แต่ว่าก็จริงบ่จริงก็ พิจารณาเอาพี่น้อง เฮ็ดให้เพิ่นอยู่ดีกินดีแต่ว่าก็ไปขายคือเก่านั่นล่ะเฮ็ดคุณแล้วก็ไปขายคือเก่าจบอยู่ จบอยู่การขายคือเก่าเป็นเนื้อคือเก่าสิอยู่ดีไปดีได้กระดังกระสร้าง ก็ขายในราคางัวเนื้อคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดจังซี่ความหมายมันน่ะบ่มีผิดแปลกหยังดอกพี่น้อง ฝั่งนี้เป็นฟาร์มดังเดิมมันก็สิเป็นระดับของเพิ่นอยู่เด้พี่น้อง ตัวนี้นั่น ก็ฐานะดีแน่ขึ้นมาจักหน่อยก็เฮ็ดดีขึ้นจักหน่อยเห็นบ่นี่พี่น้องอันนี้ เพิ่น อัน หาเงินหาทองคอกฝั่งนี้เขาเจ้า เป็นคอกที่มีเงินขึ้นมาจักหน่อยถือว่ายังบ่มีคัก เขาเจ้าก็เฮ็ดดีขึ้นเป็นขั้นเป็นลำดับขึ้นเรื่อยๆเด้ ฝั่งทางนี้บาดนี้ ฝั่งทางนี้เขาเจ้าตอนเริ่มแรกเขาเจ้าก็เฮ็ดจังซี่พี่น้องเริ่มแรกๆแต่สร้างฟาร์มใหม่ๆ สภาพฟาร์มก็สิเป็นจังซี่ล่ะ เมื่อขุนงัวขุน งัวขายได้มีกำไรแล้วเพิ่นก็สิเปลี่ยนขึ้นมายกระดับขึ้นมาเป็นจังซี่ หลังจากนั้นเพิ่นก็ยกระดับขึ้นมาเป็นจังซี่นี่ถือว่าสุดยอดแล้วนี่ ถือว่า เบิ่งคอกโลดถ้าประสบความสำเร็จต้องมาเป็นทรงนี้ อันนี้ก็คือการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง นี่เลาะเบิ่งคอกเดิมๆเพิ่น นี่เป็นคอกเดิมๆของเพิ่นพี่น้อง นี่แหละอาหารที่เพิ่นกินก็ ก็เป็นมันมักเย็ดนี่แหละพี่น้องของตาวิมลลุงวิมลนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นมีสูตรใหม่เข้ามาอีกเด้เพิ่นสิมีข้าวสาร ข้าวสารมา มาไว้แล้วก็เอามาสมนี่อีก เป็นการซอยซอยให้อ้วนขึ้นแห้งกว่าเก่า อาหารเพิ่นนี่พี่น้องอันนี้เป็นอาหารหมูน้อยเป็นของหมูหมูน้อย อันนี้ก็เป็นอาหารป่นนี่พี่น้องอาหารป่น เป็นอาหารฝุ่นเฮานี่แหละ แต่ก็ต้องเป็นอาหารเร่งมีสูตรมีมี มีสูตรเร่งเพราะว่าเป็นอาหารงัวขุน อันนี้เนี่ยเป็นหมักนัด หมักนัดบดพี่น้อง เพิ่นก็เลี้ยงจังซี่แหละ นี่ อันนี้คอกเก่าๆเพิ่นแต่สมัยเพิ่นเฮ็ดใหม่ๆ คุณใหม่ๆคุณแรกๆเพิ่นมีเงินมีทองมาเพิ่นก็เฮ็ดคอกให้ดีขึ้น นี่ แต่เน้นๆเบิ่งๆเพิ่นเลี้ยงซ่าผมเบิ่งก็เป็นงัวใส่ใหญ่เด้พี่น้อง บ่แม่นใส่น้อยเด้ ใส่บ่แม่นห้าสิบโลห้าร้อยโลเพิ่นบอก บอกเลยมันขุนมันเกือบตันพุ่นเด้มันใหญ่ขึ้นมา คือว่าเพิ่นขุนมานี่ก็ถือว่าเพิ่น ประสบความสำเร็จอยู่เพราะว่าเพิ่นได้เฮ็ดคอกพิเศษเด้ นี่คอกเก่าๆเพิ่นแต่เพิ่นขุนที่เด็กๆนี่ตอนนี้เขาเต็มหมดทุกล็อก มีอยู่ห้าหกล็อก ล็อกละสองตัวสองตัวแบบอยู่ให้อิสระเด้ อยู่แบบอิสระบ่ได้บ่ได้กวนกันมีอาหารก็กิน กินอาหารกินฟาง นอนพักผ่อนร่มดีบรรยากาศดีทั้งนี้พี่น้องมันอยู่ใกล้ป่า ร่ม
มันบ่เหม็นเลย
โซ้ยดีบ่แต่ว่า
บ่มีกลิ่น
ผู้เลี้ยงก็ต้องดูดูเด้ ขี้งัวบ่ได้มีติดคอกเลยเพิ่นเขาสิทำความสะอาดเรื่อย อาหารเพิ่นก็มีซ้ำนี่ล่ะซ้ำผ้าเบิ่งนี่ล่ะพี่น้องบ่มีหยังหลายดอกอาหารก็ได้สูตรเดียวกันนั่นล่ะเห็นบ่นี่ มันมักเย็ดนี่ล่ะ นี่มันมีหลายโตอยู่ นี่ฝั่งนี้ก็อีกคอกนึง อีกคอกนึงเบาๆเด้อเบาลูกเบาๆเด้อ แต่ว่าเพิ่นก็พยายามเน้นเน้นงัวเล่ล่ะพี่น้อง เน้นงัวเล่แต่ว่าเพิ่นเน้นโค้งใหญ่เด้ ถามว่าเพิ่น เพิ่นคุ้นแล้วเอาไปขายไส ไปขายไสเพิ่นไปขายตลาดเด้พี่น้องขายเวียดนาม ก็มีกำไรอยู่ตัวเพิ่นยังขุนมาเรื่อยๆเนาะ เวียดนามอ๋อ มาส่งมันตลอด นี่พี่น้องอาหารเดี๋ยวสิบอกสูตรอาหารเพิ่น เพิ่นสิมีอาหารอันหมูนี่ล่ะเบิ่งเอาเด้อในในรูปนี่ล่ะนี่ล่ะ อาหารหมู อันนี้ห้ามเนาะนี่เนาะ เพราะอันนี้อาหารอันนี้สอบอาหารอันแบบ ว่าอาหารฝุ่น แล้วก็มีห้ำพี่น้อง ว่าอาหารฝุ่นเห็นบ่ นี่ก็มีห้ำ นี่ห้ำเข้าห้ำห้ำมันเฮานี่ก็มันมักยีด นี่มันมักยีดของตาวิมลนี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดซับ เพิ่นก็มาสมใส่กันกับห้างนี่สมแล้วมันสิเป็นจังซี่นี่ มันก็เลี้ยงไปบ่โดนนะพี่น้องบ่ถึงสองเดือนนี่นี่เออสองเดือนกว่าๆนี่ล่ะ เห็นเพิ่นเลี้ยงแม่เพิ่นก็เอาออกเรื่อยแม่ก็สิว่าผมก็บ่ได้ซิกนำเพิ่นว่ามันขุนจักมื้อจักวันบ่ได้สอบถามเพิ่น ของห่างหลอดแต่ว่าเพิ่นมีเคล็ดลับอีกหม่องนึงพี่น้อง เนี่ยหม่องเพิ่นน่ะ งัวเพิ่นอยู่หม่องหันเพิ่นจะมีถังอาบน้ำเด้ หม่องนี้เพิ่นสิมาเป็นหม่องอาบน้ำงัวพี่น้อง งัวทูในคอกทุกตัวต้องได้อาบน้ำทุกมื้อยามมื้อเช้า ดึงออกมาอาบน้ำอาบน้ำแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็สิตากแดดให้มันแห้งตากแดดแห้งแล้วก็สิเอาเข้าคอกขุนกินอาหารต้องเป็นคนขยันบ่แม่นว่าให้นอนขี้นอนตดบ่แม่นเด้พี่น้อง ที่อ้วนได้คือเพิ่น ที่เพิ่นอาบน้ำให้มันสะอาดแล้วมันก็มันก็บ่คายตัวคายคิงมันมันก็สนุกกินอาหารนี่สังเกตอันเบิ่งงัวเพิ่นนี่พี่น้อง สิสะอาดทุกตัวเด้สิบ่มีขี้ติดตัวเด้ มันมีสูตรอยู่เด้พี่น้อง ตามผมไปสอบถามมาอันเขาเจ้าว่า ภาคเฮานี่มันเป็นอากาศบ่ดีคือเพชรบุรีเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเพชรเพิ่นเพิ่นเคยเลี้ยง เลี้ยงอยู่พุ่นอยู่พุ่นอากาศมันดีอากาศมันดีเลี้ยงงัวมันงัวมันสิอ้วนไว แต่ว่าอยู่ทางเขตภาคอีสานเฮาอากาศมันสิบ่ค่อยดีคืออยู่เมืองเพชร แต่ว่าเขาเจ้ามีสูตรคืออาบน้ำอาบน้ำทำความสะอาดมัน ก็คือคล้ายๆว่าเขาปรับสภาพให้มันคล้ายๆบรรยากาศอากาศทั้งอันทั้งทั้งเมืองเพชร นี่เช่นบอกว่าเพิ่นมันสิสะอาดเด้ บ้านเฮาน่ะนอนเกียกขี้เกียกตดเด้ให้สังเกตสูตรการเลี้ยงพี่น้องการขุน เขาเจ้าสิเน้นความสะอาดเอาไปอาบน้ำแต่เฮาสิดูบ่บาดนี่ คอกต้องสะอาดสะอ้านพร้อมเด้พี่น้อง ตัวงัวก็ต้องสะอาดสะอ้าน ล้าง คัดสวีวันอาบน้ำคืออาบให้คนเห็นบ่งัวมันสะอาดเด้น่ะ บ่แม่นว่าเฮาสิเอา เลี้ยงแบบเกียกขี้ ลมอ่อมบ่แม่นเด้ เห็นบ่ งัวทุกตัวต้องสะอาด เน้นอาบน้ำให้ให้สะอาด แล้วมันสิกินยาดีกินอาหารดีแล้วมันก็สิบ่หงุดหงิดตัวงัวมันก็สิบ่คันตัวคันตัวมัน นี่ แต่ละตัว อันตัวใดแน่มันนอนเกียกฉี่เอาเขามาใหม่เขาเจ้าซื้อมาจากเจ้าของเก่า มันก็น่าจะมีฉี่ติดแน่ขึ้นก็มาอยู่นำเพิ่นจักมือสองมือเพิ่นก็ล้างไปล้างไปคู่มือมันก็หล่อนก็ขาวก็เกลี้ยงงามอันนี้คล้ายๆเขามาใหม่ นี่พี่น้อง ซุมแล้วเขามาโดนแล้วมันก็สะอาดสะอ้านเด้อันนี้ตัวมันมันเพิ่นเลี้ยงขุนโดนแล้วมันก็สะอาดเห็นบ่ ตัวมันนี่สะอาดสะอ้านกินอาหารก็เก่งพร้อมเด้บัด นี่พี่น้อง มองขายเพิ่นขายเวียดนามไปขายเวียดนามโคมละ คู่ละแสนสอง นี่พี่น้องแสนสองแสนสามเราไปขายได้ขายได้เห็นเพิ่นขายอยู่ผมก็ตามเพิ่นตลอดอยู่ เด้อพี่น้องเด้อขุนงัวก็จะมีหลักสูตรอยู่เด้ บ่แม่นว่าเฮาสิอั่น สักว่าแต่ขุนบ่แม่นเด้ฟาร์มเพิ่นนี่อยู่บ้านนี่พี่น้องบ้านโคกสว่าง นี่รอปั๊มน้ำมันพี่ๆนี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มก็จังมาเบิ่งมาขอเบิ่งนำเพิ่นพี่น้องมาเรียนรู้วิธีการขุนงัวนำเพิ่นเพิ่นก็สิบ่ หวงวีซ่าล่ะมั้งพี่น้อง แต่ผมมาผมก็บ่ได้สอบถามเพิ่นดอกแต่ว่าผมเบิ่งเอา ผมสังเกตเบิ่งที่เพิ่นนั่น ที่เพิ่นขุนเพิ่นเลี้ยงผมก็สังเกตเอาเอาพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็จังเขามาสอบถามเบิ่งเอาพี่น้อง